ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังว่าอัลฟอนโซเดวี่แบ็กซ้ายจะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RedZone By ผมแป๊ปซี่นะครับ กับความเคลื่อนไหว ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ก็จะยังคงเกาะติดสถานการณ์ของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยเฉพาะการเฟ้นหาแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มี list รายชื่อ 3 ผู้เล่นแบ็กซ้าย ไม่ว่าจะเป็นทางอัลฟอนโซเดวี่นะครับจากบาเยิร์นมิวนิกรวมไปถึงเตลแอร์นันเดสนะครับจากเอซีมิลานรวมไปถึงมิลัสเคอร์เกสจากบอร์นมัธด้วยนะครับ แต่ว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งของปีศาจแดงนั่นก็คืออัลฟอนโซเดวี่ของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง ซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับทัพเสือใต้หลังจบฤดูกาลนี้ แล้วก็จะสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆอีกด้วยนะครับ แต่ล่าสุดก็มีรายงานมา 2 ทางเลยนะครับ ทางแรกเดี๋ยวก็มีการรายงานนะครับ ว่าตอนนี้อัลฟอนโซเดวี่กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็การเจรจาไปในทิศทางบวกด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับบาเยิร์นมิวนิกไม่ต้องการที่จะเสียเงินราว 30 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นค่าเหนื่อยมูลค่ารวมนะครับของทางอัลฟอนโซเดวี่ประมาณ 16 ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ค่าสัญญากินเปล่าอีก 15 ล้านเหรียญนะครับ เพราะว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูงทำให้การเจรจาต่างๆเนี่ยในเรื่องของจำนวนเงินค่าเหนื่อยมันยังไม่ลงตัวนะครับ ขณะที่ในส่วนของสัญญาเชื่อว่าทางบาเยิร์นมิวนิกจะต่อสัญญากับอัลฟอนโซเดวี่ไปราวๆ 4-5 ปีนั่นเองนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเดียวนะครับที่ทำให้การเจรจาเซ็นสัญญา ฉบับใหม่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับอัลฟอนโซเดวี่เนี่ยยังไม่สามารถเจอจุดที่มันลงตัวได้ ซึ่งทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องการที่จะเข้าไปพบกับตัวแทนหรือว่าเอเย่นนะครับของอัลฟอนโซเดวี่ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับเพื่อกล่อมแล้วก็โน้มน้าวใจให้อัลฟอนโซเดวี่เนี่ยยกเลิกการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เลือกที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทางปีศาจแดงนะครับ เพราะว่าหลังจากเดือนมกราเป็นต้นไปเนี่ยก็เข้าสู่กฎบอสแมนเลยนะครับ แล้วก็อัลฟอนโซเดวี่ก็จะสามารถที่จะคุยหรือว่าเจรจากับทุกสโมสรที่ยื่นสัญญาให้กับเขาเพื่อย้ายหลังจบฤดูกาลแบบฟรีเอเย่นนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดก็พยายามที่จะทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อบรรลุแล้วก็คว้าอัลฟอนโซเดวี่เข้ามาสู่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ ซึ่งนอกจากทางปีศาจแดงแล้วนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็ต้องเจออีกหนึ่งคู่แข่งนั่นก็คือทางสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งทางฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาต้องการดึงเดวี่ไปเสริมแกร่งในตำแหน่งแนวรับทางฝั่งซ้ายของทีมนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าดีลของอัลฟอนโซเดวี่เนี่ยต้องรอติดตามกันเรื่อยๆนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะจบตรงที่ทีมไหนจะต่อสัญญาฉบับใหม่หรือว่าย้ายไปแมนยูหรือว่าเรอัลมาดริดนะครับแต่ที่แน่ค่าเหนื่อยของโซเดวี่เนี่ย แพงมหาศาลอย่างแน่นอนนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ราวๆ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ก็ตามฝีเท้านั่นแหละครับ เพราะว่าเดวี่เองก็เป็นแบ็กซ้ายที่ฝีเท้าจัดจ้านอยู่แล้ว แล้วก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของโลกในยุคนี้อีกด้วยนะครับ ก็หวังว่าปีศาจแดงจะคว้าเดวี่เข้ามาเสริมทัพ เพราะว่าตอนนี้สภาพของลุคชอแล้วก็ไทโรบาราเซียเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่บอบช้ำแล้วก็ไม่สามารถยกระดับทีมได้ในอนาคตแน่นอนครับ นี่ก็เป็นข่าวสารของไหวนะครับที่ผมแป๊ปซี่นำมาฝากกันหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องนี้ก็เพิ่งเริ่มตั้งไข่ขึ้น หากใครเป็นแฟนปีศาจแดงตัวจริง อย่าลืมกดติดตามช่องเลสโซนไว้ครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ